บีที50นะเน้นใช้งานนะคอนบางๆนะ พร้อมขึ้น dyno นะ ลองดูนะ ตามสั่งนะคอนน้อยๆนะ ลองคร่าวๆนะ2-3เกียร์นะ ดูแรงม้านะ อันนี้ boost น้อยนะ boost มา15 ปอนด์นะ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเองที่หลังได้นะ ก่อนจูน120แก้ไข135นะหลังจูนขึ้นมา151นะ แรงบิดขึ้นมา402นะจากเดิม329นะ ก่อนจูนสีน้ำเงินนะสังเกตนะ ต้นกลางหายนะหลังจูนสีแดงนะ แตกต่างชัดเจนนะ อุเชีย